ก็ เชิญแม่
ตัง ยาวนิพพานังทิตัพโพ วินโย หินติ
เอา
มัง กาตังมังปนาทินัง ทินังมโน ตวานรพันตาเทปัลลังเกสีเสปะโต ปะโม ทาติตุนา
วันนี้สวนสุทธินันท์พันไม้นะครับได้ ร่วมนะครับร่วมด้วยช่วยเอารถเครนนะครับมายก พระนะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ
ตัวนั้นลงมาตัวหน้าลุก เอาเอาตัวแดงลงมา ตัวเล็กกับกินเอาลงมาเลยตัวเล็กเอาไว้
ไวไว ตังสุขันโน จะสุเยนทางพระมจาริ